ดีใจเป็นครั้งที่สองแล้วที่มาที่กำแพงแสน ที่นี่นะคะ เด็กยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ที่พูดเล่น ครูเล่นนะวันนี้ครูก็มีเกมนำเสนอนะคะเกมนี้เนี่ยวัดเอาความ ผลลัพธ์เป็นสำคัญพยายามตอบให้ถูกเพื่อผลดีกับตัวหนูเองนะคะส่วนถ้าตอบผิดก็ผู้หญิงไม่ต้องระวังตัวอะไรเยอะแต่ผู้ชายระวังเยอะๆก็ดีนะคะ เห็นอยู่สองคนฉันขออย่างประหยัดนะลูกนะ เทศบนกระดานนะคะเป็นทิวทัศน์ที่เราควรไปฮันนีมูนกันถูกไหมลูกเราจะมีหลายๆสถานที่ตรงนี้ถูกไหมคะเหมาะกับฮันนีมูนต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะไปสถานที่ตรงนี้ได้คงจะต้องรู้จักชื่อมันก่อนแน่นอนตอนนี้สมองหนูเริ่มไม่รู้มันคืออะไรกันแน่เคยเล่นเกมวัดดวงไหมคะ นะคะใครก็ตามที่คุณครูแจกป้ายไปให้หนูจะต้องใช้จิตสัมผัสและความรู้ประสบการณ์ที่มีมาทั้งหมดเฮ้ยฉันควรจะติดตรงนี้ อะไรแบบนี้ติดถูกรอด เอ้า คุณครูก็บอกว่าพวกหนูเก่งอังกฤษที่สุดแล้ว พอหน้าตาเหมาะกับโกอินเตอร์มากเลยนะลูกนะใกล้สู่อาเซียนเลยเยอะนะลูกอ่ะเพราะฉะนั้นนี่มีภาษาไทยปนเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะช่วยแจกเรื่องของหน้าตาแล้วก็ดูความสามารถนะคะอาจจะแจกหมดทุกคนนะคะ เดี๋ยวฉันแจกฝั่งนี้ละกัน
อ่ะใครสวยลูกใครคิดว่าตัวเองสวยมาเลยค่ะ
คนบอกตอนนี้กูยอมไม่สวยแล้วแหละนะฮะ
เชียว
ไม่รู้คุณครูแจกข้างหน้าให้มันดูขำๆไปอ่ะโอเค
ลูกสวยที่สุดในห้อง
นะคะ ลังเลสิว่าแปะถูก
อ่ะ
แปะซ้ำได้เช่นสมมติว่า น้องเอกคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นธารน้ำแข็งนี่หว่า คงจะมาอังกฤษป่ะไอ้น้องบีไม่ฉันไม่เชื่อแกหรอกมันต้องเป็น ปล่องภูเขาไฟฉันติดอีกทีหนึ่งก็ได้ซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้ แต่ต้องจำนะว่าตัวเองได้อะไรและตอบถูกหรือตอบผิด นะคะของผู้ชายนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเตรียมตัวนะคะ ดูที่สถานที่ไหนแล้วควรจะเหมาะกับชื่อนี้
มา3 นาทีลูกเร็ว ดูสิว่ากำแพงแสนวิทยาจะทำได้ไหม
เห็นรูปชัดไหม ที่ถูกคะสีบีก่อน จำไหมคะตัวเองติดอะไรไป ผมมั่นใจมาก แกะข้างหลังด้วยนะคะแกะข้างหลังด้วย9 8 7 6 ไม่ถูกใจมีสองเก้าลูกเอาไม่ใช่ แกะตรงนี้ก่อน
อ่ะแล้วแล้ว
5
ใครคิดว่าเพื่อนติดไม่ถูกจะติดซ้ำก็ได้นะลูก
4
เป็นอันนี้เปล่า
3 2ค่ะ1ค่ะ
อ่ะหมดเวลาแล้ว
ไม่รู้สิอันนี้ต้องลองติดแล้วล่ะ
มา โอเค
ไม่เป็นไร
อ่ะให้พออยู่พออยู่ อ่ะสาวสวยสุดท้าย
ไหนเราขอดูแวบๆตรงนี้มีเรื่องสองอันทั้งฮอนทั้งหินบัตรเสาเลยสงสัยอันนี้ผู้ชายติดหรือเปล่าลูกเล่นกันเยอะแล้วซึมตีฮอนกันสนุกใช่ไหมฮะลูกตรงนี้จะเป็นทานน้ำแข็งแล้วก็อะทอลเพราะนั้นถ้าอยากรู้ว่าอันนี้หนูติดถูกไหมเดี๋ยวเรามาเฉลยตอนจบว่าถูกหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องให้กับคุณครูสุดสวยของหนูในการบอกว่าตรงนี้ถูก
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญเป็นกูรูด้านหินโดยตรงนะคะ
ต้องบอกว่านักเรียนตั้งใจเรียนมาทุกวันอยู่แล้ว ไม่มีคาบไหนที่ง่วง ไม่มีคาบไหนที่คุย โกหกอ่ะ โกหกอย่างมากนะคะ อ่ะครูจะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลกนะคะในสาระวิชาอะไรเอ่ย ดีมากนะคะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโลกมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันที่เราเรียนติดป้ายไปเนี่ยมันถูกไหมนะคะ ปรากฏการณ์แรกนะคะเป็นปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์นะคะที่เกิดจากกระบวนการทับถม ทับถมมีอะไรบ้างอะทอลถูกป่ะนะคะอะทอลถูกไหม อะทอลเกิดจากอะไรเกิดจากการทับถมของอะไรคะ เฮ้ยไปแล้วนะคะการทับถมของปะการังมันก็ทำให้บริเวณรอบๆนะคะเป็นวงรีเป็นรูปเปลือกไม้ต่างๆ ขอบคุณมากค่ะ ให้ทายที่ไหน ที่ไหน ภูเก็ต ที่ไหน ชะอำที่ไหน มาลดีฟใช่มาลดีฟนะคะ มันเกิดจากอะไรนะ การทับถมของปะการังนะคะ อ๋อจิตสุภาบอกว่าหลังบ้านเขาเอง อยากไปที่นี่ต้องไปหลังบ้านจิตสุภา นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่นอกจากจะ ไปแล้วต้องมีสตางค์ด้วยนะคะ นี่เป็นภาพถ่ายทางอากาศเนาะ
บอกว่าจะหาแฟนรวยๆแล้วก็ไปด้วยกัน
แฟนรวย นะคะนี่คือการทับถมของปะการังต่อไปดูลักษณะที่สองนะคะ เป็นปรากฏการณ์อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากกระบวนการกัดเซาะนะคะกระบวนการกัดเซาะที่ราบสูงรูปโต๊ะนะคะเป็นยังไง นะคะ เป็นที่ราบสูงที่เกิดจากแม่น้ำนะคะกัดเซาะนะคะ ถ้าเกิดมันกัดเซาะไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเล็กลงนะคะที่เรียกว่า นะคะ ภูเขายูเมน นะคะมาดูกันเป็นยังไง
นินทาอะไรไม่ยินนะ นินทาน้อยไม่ยินนะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เห็นยัง เห็นยังนักเรียน เห็นแล้วอยู่ไกลๆเรากำลังเดินทางไปนะคะ เราจะไปเที่ยวกันนะคะ
มันอยู่มัน ท้องฟ้ามัน ท้องฟ้าสวยมากมันอยู่แบบอยู่ไกลๆอ่ะคือแบบ
มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างบนโลกนี้นะคะที่นักเรียนยังไม่เคยได้เห็น
อาจารย์เคยเห็น
วันนี้ เราจะมาเห็นพร้อมกัน นะคะ
เห็นในรูป
ครูจะพานักเรียนไปดื่มด่ำ กับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่มันลึกซึ้ง
<laughs>
ผิดถูกกันไหมคะผิดเต็มเลยนะคะ
แหมช้างแบบนี้ไม่
อันนี้เรียกว่าอะไร
ต้องลุก
ที่ โต๊ะนะคะ
ต้องหลุมใหญ่เลย
ถ้ามันกัดไปเรื่อยๆจนเป็นยอดเขาเล็กๆเราจะเรียกว่า
โด
ทิว ต่อไปนะคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ย รู้จักไหมอันนี้ รู้จักเป็นอย่างดีไหม เป็นหุบผาใช่ไหมคะหุบเขาลึกที่เกิดจากการไหลของแม่น้ำนะคะเกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำนั่นเองนะคะ นี่เป็นรูปเมื่อกี้นะคะ
สวยอ่ะ
แคนยอน
ตกลงไป
โอ้ไม่ตายก็เลยไม่โตแล้ว เสียงไม่ดี จอย
ชมวิว ด้านพื้นมันเป็นกระจกนะคะ เวลานักเรียนไปยืนนักเรียนจะแบบ แวบๆนะคะ กระจก ต่อไปนะคะ อะไรคืออะไร มันคือ cirque เมื่อกี้เกิดการกัดเซาะเกี่ยวกับอะไรคะ น้ำใช่ไหมทีนี้มาดูการกัดเซาะเกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็งนะคะบริเวณใกล้ยอดภูเขานะคะมันจะเกิดลักษณะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ
Higher geography, lithosphere, the formation of corries, arêtes and pyramid peaks.
บอกแล้วว่าห้อง นี้เก่งภาษาอังกฤษ มากไม่ต้องแปลเนาะ
Corries are very distinctive landforms.
นะคะมันก็เป็นการ อธิบายเกี่ยวกับ
Usually, the classic corrie
การเกิดของเซิร์ฟ
is a large, deep rock hollow
นะคะ
cut into the side of the mountainside. They are semicircular with steep back walls. Most corries form on north to northeast facing slopes. Decreasing temperatures at the start of the Ice Age means that snow collects in hollows high up on the mountainside. Over time, it is gradually squeezed into ice. The accumulation of ice is assisted by spring and summer thawing. Eventually, the weight of the ice causes it to move downhill under the force of gravity. This is helped by melting water underneath the glacier, often referred to as basal sliding. Water often enters the glacial system via the bergschrund between the headwall and the back of the glacier. Glacial erosion happens in two ways. Plucking steepens the back wall of the corrie, while abrasion deepens the hollow. After the Ice Age, and as long as precipitation is greater than evaporation, a corrie loch or tarn may form. A good example of a corrie is Ben Lui in Scotland.
Here we go.
เกี่ยวกับแพงอ่ะ
ส่วนมากเขาจะมาเล่นสกีกับ บอร์ดนะครับ
มันไม่ไฟไฟไฟ
Oh, wow.
ว้าว
<laughs> That was fun.
อยากไปไหมคะ
Yeah.
เราจะไต่เหมือนเราไต่เขาได้ไหม มันเหมาะกับการเล่นสเก็ตบอร์ดเล่นบอร์ด อันนี้ฮอนนะคะ เป็นภูเขายอดแหลมนะคะหรือภูเขารูปพีระมิดนะคะเกิดจากธารน้ำแข็งนะคะครูดออกมานั่นเองบริเวณข้างๆมันก็จะเกิด เมื่อกี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อกี้ เซิร์ฟ
ชื่อเมทัลฮอร์นนะครับ เขาไปปีนเขากันที่นี่ น่าปีนไหมอันนี้
ชอบไหม อยากปีนไหมคะ ไม่อยากใช่แค่ขึ้นมาชั้น3ก็ไม่อยากจะขึ้นมาแล้วนะคะจะให้ปีนเขานะคะ เป็นกีฬา ใช่ไหมเป็นกีฬาด้วยเป็นสถานที่ด้วยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวด้วย นักเรียนสังเกตรองเท้าเขา รองเท้าเขาจะต้องป้องกันการลื่นใช่ไหมจะมาใส่รองเท้านันยางบ้านเราได้ไหม ไม่ได้นะคะต้องเป็นรองเท้า
รองเท้าเนี่ย
ถึงแล้ว นะคะมาดูกันว่าจุดของถึงแล้วมันจะเจออะไรบ้าง ถ้าเป็นครูครูจะไม่เดินแบบนี้ครูจะพามา ดูวิวดูวิวดูวิวเป็นไง ช่วยกันตอบนะคะทุกคนเลยช่วยกันตอบ จริงๆแล้วเกมนี้จะมีกติกาว่าตอนแรกจะเอาหนึ่งคนแล้วก็ต้องทำท่าแอร์ แต่จะให้ทำทั้งห้องคงไม่ได้ พร้อมนะ รูปที่หนึ่งอะไรเอ่ย รูปที่สอง รูปที่สาม อันนี้เหรอใช่ไหม รูปที่สี่ รูปที่ห้า รูปที่หก เจ็ด แปด เก้า 10 7อันนี้เหรอ อันนี้หรืออันนี้ อันนี้ ชัวร์ อันนี้ อันไหน อันนี้ อันไหนคะ14ถูกทุกข้อเลยค่ะเพราะว่าทั้งหมดมันมี14ข้อปรบมือให้ตัวเอง